สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะไปปลูกมันเหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนไปขออนุญาตทาครีมกันแดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บผู้หญิงเรายุดสวยไม่ได้นะคะ ต้องหาครีมกันแดดมาป้องกันไว้เดี๋ยวขึ้นฝ้าเนื้อครีมตัวนี้เกลี่ยง่าย ตัวแตกเป็นน้ำได้ซึมไวตัวนี้นะคะทำให้สีผิวขาวขึ้นในหนึ่งระดับมันจะนอแล้วก็ไม่ทำให้เป็นสิวผมมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกแล้วก็เนื้อเบาบาง ไม่อุดตันทำให้ผิวดูดีชุ่มชื่นตลอดเวลา ขออนุญาตทาแป้งปิดท้ายนะคะ อืมไม่ทันใจโบกไปทางหน้าเลยจ้า เสร็จแล้วก็ขออนุญาตทาลิปทินแตงโมจุฬาเฮิร์บด้วยนะคะ อืมสวยสวยอืมไม่พอไม่สะใจทาตาพร้อมอืมเอากระปากทาตา อ่า เติมหน่อยเตรียมนิดเติมหน่อย อ่า ไม่สวยขออนุญาตเช็ดขนคิ้วก่อนเพราะว่าแป้งติดนะคะ เช็ดไปเช็ดมาเสร็จแล้วจ้า แล้วก็ลงงานนะคะ ผิวสวยสุขภาพดีมากๆเลยเวลาเจอแดดนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อืมทำงานทั้งวัน เนี่ยแดดร้อนๆมากๆเลยนะคะ ทุกคนเคยเลิกใช้ไปครั้งหนึ่งแต่ก็มาใช้นะคะ เพราะว่าหลงรักเขานี่นะคะ ฝนตกโพมนะคะ กันหนำกันเหงื่อตกเย็นมาหนักก็ไม่ดรอปลงเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้ต้องดีดีครีมตัวจริงดีจริงต้องจุฬาเฮิร์บหาซื้อได้ที่เซเว่นและบิวตี้ช็อปทั่วประเทศ